สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมีนกันนะคะ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่เดินทางไปสู่ความโชคดีนะคะ จากที่แบบวุ่นวายยุ่งยากหนักหนามาเลยนะคะ เพราะเจอพระราหู สองสี่สามแทรกซ้อน สิบสอง นะคะ ทุระทุราโยกเลยในเรือนพันธุนะคะ ก็ ก็จากเรือนราศีมิถุนนะเดิมเนี่ยนะคะรถบ้านแม่พ่ออะไรเยอะไปหมดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะแบบเจ็บไข้ได้ป่วยมีปัญหานะคะ หรือว่ารถบ้านต้องซ่อมนะคะ หรือว่าต้องจากไกลนะคะ ต้องทิ้งบ้านทิ้งคุณพ่อคุณแม่ไปอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เรียกว่าปัญหาเนี่ยรุมเร้านะรุมเร้าเจ้าชะตาเลยนะ ทีนี้ว่าพอท่านยกย้ายมาที่ราศีพฤษภเนี่ยก็เอาแล้วจะโชคดีแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องของความโชคดีที่เกี่ยวข้องกับ เรียกว่าเอาของไม่ดีออกนะ สิ่งที่ดีๆก็จะมานะ ก็จะมีการติดต่อ มีเรื่องของเพื่อนฝูงที่ให้คุณกับเจ้าชะตา เพราะชาวราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแห่งการเดินทางนะ ไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทางในการธุรทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆก็แล้วแต่ แต่จะเป็นราศีที่ดูเหมือนอยากอยู่เงียบๆนะ ดูเหมือนชอบรักสันโดษ แต่ไม่สันโดษหรอก เพราะชีวิตจะวุ่นวายกับคนรอบตัวหมดเลยนะคะ นะ แต่ก็จะเป็นราศีที่อยู่ได้อย่างเย็นสบายนะ แม้ว่ารอบตัวเนี่ยจะมีแต่ความวุ่นวายน่าดูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ หรือการทำมาหาได้ของเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เรียกว่าเคยได้มาก เคยได้เยอะอาจจะ เรียกว่าที่รวยเลยอาจจะจนที่จนเลยอาจจะรวย เคยได้มากเลยอาจจะได้น้อยลงนะอย่างเงี้ย หรือแบบน้อยแบบผิดปกตินะ หรือคนที่เคยมีรายได้น้อยๆเนี่ยอาจจะได้มากๆแบบว่าแบบคาดคิดไม่ถึงอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจะเป็นราศีหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก และที่ผ่านมานอกจากจะพระราหูทำพิษแล้วยังเจอพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินทำพิษ เพราะท่านเนี่ยโคจร ถอยหลังนะคะคือโคจรพัก เพราะฉะนั้นการโคจรพักของท่านเนี่ยจากที่วันที่ท่านท่านจริงๆตอนที่ท่านกลุ่มกลุ่มลัคนาราศีมีนอยู่เนี่ยก็ยังดีพอวันที่สิบสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย ท่านยกย้ายขึ้นที่ราศีเมษจริงๆกลับบ้านนี่ถือว่าดีนะไปทำมาหาเงินหรือว่าได้เงิน แต่นี้ท่านเนี่ยมนพอมนแล้วท่านก็จึงจะเดินหน้านะเพราะนั้นเกิดเหตุเพศภัยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยมากมายและและ ท่านเดินหน้าคือเดินพักนะ <laughs> เดินหน้าคือจะเดินต้องเดินแบบเรียกว่าท่านจะเดินโคจรเนี่ยไปทางทิศตะวันออกของแถบสุริยวิถีเนี่ยเป็นโดยปกติ แต่อันนี้ว่าท่านเดินพักพอมนแล้วท่านก็ถอยหลังนะคะ เพราะฉะนั้นการถอยหลังของท่านท่านจะเดินย้อนวิถีไปทางทิศตะวันตกของแถบสุริยวิถีเนี่ยข้ามจากราศีเมษมาสู่ราศีมีนเนี่ยวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งตอนนี้เราพูดเดือนธันวาท่านเดินหน้าแล้วนะคะ เพราะนั้นความดีของราศีมีนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่ดาวพระอังคารเนี่ยเดินหน้าคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มานะ ท่านโคจรเดินหน้าแล้ว และจะยกย้ายกลับบ้านคือราศีเมษเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ท่านก็ดีแล้วในเดือนธันวาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ ยกย้าย ของพระราหูในวันที่ สิบ กันยายน จากราศีมิถุนขึ้นสู่ราศีพฤษภคือจากเรือนพันธุขึ้นสู่เรือนสัจชะ แล้วก็การเดินหน้าของดาวการเงิน และไม่แค่นั้น นะคะ ดาวพฤหัสบดีในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยจากเรือน จากที่ท่านกุมกับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็โคจรยกย้ายราศีมาที่เรือนลาภะโชคลาภนะคะ เพราะนั้นการเงินเนี่ยจะเป็นไปในทางบวก พระมฤตยูเนี่ยที่บอกว่าสถิตกุม สถิตอยู่ที่เรือนราศีเมษเนี่ยซึ่งเป็นเรือนการเงินเนี่ยกลับให้คุณอย่างอย่างแบบเรียกว่าพลิกดวงได้เลยนะ แต่จะเป็นไปในทางบวกได้ เนื่องจากพลังแห่งดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยที่ท่านยกย้ายไปจากเกษตราธิบดีขึ้นมาสู่เรือนลาภะ แล้วดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็ยกย้ายตามมาเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนลาภะอีก เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเนี่ยในรูปแบบของดาวจรเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากมั่นคงมากในรอบ สามสิบ ปี เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะถ้าท่านมีอายุเยอะแล้วเนี่ยหรือว่าออกมาทำมาหากินโดยโดยส่วนตัวแล้วอาจจะอายุ สามสิบ สี่สิบ แล้วเนี่ยหรือ ยี่สิบ กว่าแล้วเนี่ยได้งานได้รถได้บ้านได้คู่หรือมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ที่ ที่ดีที่มั่นคงแต่ครั้งนี้จะมีความมั่นคงที่มากเลยนะเพราะว่าการการ เดิน มากลุ่มด้วยกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวบุญใหญ่ที่ท่านเดินตามกันมานะดั่งเกษตรแลกเรือเลยจากราศีธนูมาสู่ราศีมังกรนะคะ เพราะนั้นจังหวะของดวงดาวในใน เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ที่ดีมากนะคะที่ให้คุณมากนะตั้งทั้งดาวชุดตรีเทพ ห้า เจ็ด แปด และดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนะคะ อันนี้ก็คือดาวกัมมะลาภะนะชุดตรีเทพ แล้วก็ดาวพระราหูอยู่ในเรือนสัตชะนะคะ ส่วนดาวดาวที่เดินเร็วนะคะคือดาวดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยทำให้แบบเหมือนเป็นองค์ประกอบเลยนะคะนะเนื่องจากดาวใหญ่เนี่ยให้คุณแบบแบบมากมายนะคะห้าเจ็ดเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย ซึ่งเรียกว่าโยกหลังแก่ลัคนานะคะถือว่าให้คุณอย่างมากมายนะคะส่วนดาวพระพุธที่อยู่ในเรือนสุภะเนี่ยท่านมาจากเรือนพันธุเพราะนั้นดาวพระพุธการก็ก็ให้คุณแก่เจ้าชะตาท่านเดินเสริฐนะสององค์นะทั้งดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์นะคะและเดี๋ยวดาวพระพุธท่านก็มาสถิตที่ราศีธนูและเดี๋ยวก็ปลายปีท่านก็ขึ้นไปที่เรือนลาภะอีกเพราะนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณกับเจ้าชะตาส่วนดาวพระศุกร์ท่านอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะก็ ให้คุณกับเจ้าชะตาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างของการดำเนินชีวิตแล้วจะให้ผลดีแก่เจ้าชะตาจะเกิดความมั่นคงหนักแน่นนะคะค่ะก็ สรุปแล้วชาวราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่โชคดีมากราศีหนึ่งเลยนะแล้วบอกให้บอกเลขด้วยเนี่ยแหมสั่งกำชับมาเลย <laughs> จริงๆเลขก็เลขชุดดาวตรีเทพนั่นแหละนะคะอันนี้ดาวชุดดาวตรีเทพเนี่ยอืม ห้าเจ็ดมาแล้วแต่ห้าเจ็ดเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะคะแต่อาจารย์ให้เจ็ดเด่นเพราะว่า ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านท่านมาแล้วตอนที่ท่านยกย้ายแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยจะต้องมาแน่นอนนะคะไม่ครั้งนี้ก็ครั้งหน้านะคะ ถ้าองค์เดียวเนี่ยอาจารย์ให้พระเสาร์เลยนะคะแต่เนื่องจาก ดาวที่กุมลัคนาท่านคือดาวพระอังคารนะคะอาจจะสามเจ็ดเจ็ดสามก็ได้นะคะเพราะนั้นดูดีๆไม่สามเจ็ดเจ็ดสามก็แปดเจ็ดนะคะเพราะสามกับแปดเนี่ยเลขเดียวกันนะคะค่ะอาจารย์แถมท้ายให้นะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะในเดือนธันวาคมและก็ตลอดไปและก็ทุกๆท่านด้วยโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ